สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับสะใภ้เมกา in Idaho เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะทุกคนออกมากินข้าวนอกบ้าน <laughs> แมงวันเยอะ วันนี้จุ๋มก็มีเมนูอ่อมหอยเด้อทุกคนอ่อมหอย หอยหน่วยใหญ่ๆหอยใหญ่มากเลย
กระดาษได้บัด ตาไปละ
แซ่บกินกับพี่นิน แกไม่อยากออกกล้อง
ขี้ให้
แทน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 
ขี้ให้ไว้ตัดผมให้ขี้ให้
กินข้าวกับพี่นินค่ะวันนี้ ข้าวเหนียวห่อนๆเดี๋ยวมันสิเย็นต้องปิดไว้ กับส้มตำค่ะ ส้มตำปูปลาร้าอืมว่ามีสิกินหมดก่อนเจ้า
คือสิได้บรรยากาศคักเนาะ
แบบบรรยากาศอีหลีแมงวันหลายไม่ได้กินดอกมือนี่สิได้ค่าอะไรจ้าแมงวัน
อืม
บรรยากาศ
สิบ่ได้หอบไปกินข้างในเนาะ
ได้หอบไปกินข้างในใช่บ่ไม่ได้ต่อยก้นบ่หอยหน่วยใหญ่หอยหน่วยใหญ่คักมึงดูพูน่ะอุ้ยกับที่ไปเนี่ย
อืมแซ่บบ้า
อืม
ลูกมันเป็นร้อยพุ่นน่ะ
เศร้าปาก รู้ว่าเป็นรอยอย่าปากแหง
มันกินบ่ลงแซ่บคือเก่าเด้
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บ
นัวนัวนัว
แซ่บจริงๆอ้อมบอกหอยใจอ่ะใช้ยอดบะเอืออืมสงสัยสิได้ง่ายละมั้งถึงวัน
โอ๊ยไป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 
โอ้ยไม่ได้กินดีดอกง่ายไปกินทั้งในเฮียนก่อนไม่ได้กินดีแท้
อืม
ก็ต้องเสือบอืมแมงวันหลายได้ยับเขามาทั้งในเฮียนได้ใหญ่เขามากินในเฮียนแล้วโอ้ตาย เสียบออกมา หอยตัวยังไง
เดี๋ยวก็ตายหมดความหน้าหนาว ผักแง่
อืมหอยอยู่ อ๋อหมูหอยจะผักกระแยง กินบ่
เอาเอาเสียเสีย
ก็ยำบอกหอยอยู่ ถ้าจะต่ำอยู่
โอ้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 สิ
เมาเดี๋ยวนี้ แซ่บแซ่บ
บอกให้เกือบหยาบเลย เนาะ ไว้ดนปานนี้กว่านี้หยาบคัก
หืม
ถ้าเอาไว้ดนกว่านี้หยาบคัก
อืม สู้ปวดบ่
อืม
แซ่บ แซ่บอ้อมหมกหอย อ้อมหมกหอยบ่ได้ต่อยกวนหน่วยใหญ่ปวดตะยาน ไง เต็มคำ
อยู่บ้านมันใหญ่ปานนี้นะ
หน่วยใหญ่ หน่วยครับพี่น้อง มันอยู่นี่สามปีมันก็จะได้กินมาหอย หอยจูบมึงนะ
แม่นหกปีแล้วบ่ได้กินเจ็ด
มึงนะ หน่วยใหญ่ครับ สะอ่อนหน่วยบักหอย เขาว่ากินอีหยังบำรุงอันนั้นเด้
แม่นบ่ บักหอยแครงดอกเขาว่าถึง บ่แม่นบักหอยอันนี้ มันมีเลือดนะ บักหอยแครง
หน่วยใหญ่ครับ แซ่บ ซื้อหอยข้างมากินตำบักหุ่ง แซ่บ ออมใส่ปลากระแยง กินก็บาดห้อยเนาะ ปันกินเขาอยู่บ้านมันนี่
คือไปได้ผักกันยากมาก
ซื้อมาตั้งยุทธา
อืม
ในบ่อยซี่ก็มี ร้านเอเชีย นี่ ผักกระแยงพี่น้อง
อืมมันเป็นปลูกได้บ่
ปลูกได้นี่เด็ดๆนะไปแช่น้ำไปปลูกเลยนี่ กระแยงกับตำบักหุ่งกับอ่อมบักหอยเข้ากันคัก
ก็ใส่ซองปิดไว้
ใส่ส่งฟรีไปมันก็ลวกมัน
อืม เอากินมันซื่อๆเลย
การกิน การกินเขาอยู่หน้ามัน เนี่ยผักกระแยง แซ่บ ผักกระแยงกับเขากับตำบักหุ่งคือเข้ากันแต่บัดนี้ฮะไม่เคยกินตะเกีย กินบ่เคยกินบ่
บ่
แซ่บไหม เผ็ด
กินยาดองนะ ต้นแขกยาดอง
ยาดองมัน น้ำผลไม้ น้ำผลไม้เดี๋ยวนี้
เออเห็นยาดองเนาะ
สียาดอง น้ำผลไม้ กินแล้วไม่เหมือนเดิม
ชีวิตเปลี่ยนไปเลย
โอ้ยตัวใหญ่อ้วนเห็นไหม อ้วนคัก แซ่บ เส้นน้ำน้ำเขียนเขียน เขาเบียร์ข้นๆแซ่บคัก กากหมูก็แซ่บ แซ่บ เอาไปปลูกด้วยเจ้า
เดี๋ยวน้ำ
เคยปลูกแล้วตายไหม ไปแย่ง แซ่บ กินร่องเบิงตำหุ่งกับผักกระแยงแซ่บกว่าดอก จิตใจได้ล่ะ
ต้นมะเขือ เอาเก็บเข้าข้างในบ่
ส้นตะแก้วนี่นะน้ำผลไม้
เดี๋ยวเก็บ ลืมแก้วยาดอง
นี่สิเหมือดกวน น้ำผลไม้ซื้อดอกพี่น้อง แซ่บ มันกินน้ำผักแย่งกับตำหุ่งมันก็เป็นเผ็ดๆว่ะ
แล้วก็อีทหอย หนูอีทหอย
กินหอยบ่
กิน หอยบ่
No, thank you. No, thank you.
หอย
You say thank no thank you.
หอย
Oh,
หอย
Can you say หอย
what are you talking about? What does that mean?
Can you say หอย
Hoi.
หอย
Hoi.
กล้วย
หอย
Koi.
กินหอยจุ่มไหม กินหอยจุ่มไหม
Oh, eat, eat, eat her. Yeah.
Yes.
Funny, funny, funny.
มันหาสวนแล้ว
ตอนแรกคือว่า no อ่ะจ้ะ
มันไม่รู้อ่ะ
แมนอยู่บ่ no เนี่ย
สวนแล้วตัวทีบเลย
อยากจูบ่เคย แกงโดนบ้านโดนผมไม่เหี่ยว แค่ไปก่อนนั่นแหละ มา หาคนเย็น ไม่กินหอดบ้านเลยสิมาแต่เงี้ย มาตอนเป็น เจ้าเขาบอกเขาไม่ตัดเงี้ยก็เจ้าเขา
จุกแล้วตั้งแต่เขาจะได้กินอันนี้มานี่
อืม
บังดู บักม่วงแหม
แล้วบอกไง
หน่วยบักใหญ่
เม็ดมัน
บักม่วงใหญ่อันนี้อันนี้ในมันในมันก็เครื่องหนาหรอกว่ะ บักม่วงใหญ่ น้ำจิ้มกะปิเห็นบ่โอ้ยเฮีย ต้องจิ้มให้เบิ่ง ถือไว้ เห็นทุกอย่างที่ขวางหน้า
อ้วนขึ้นจากหน่อยอยู่
ฮะ
อ้วนดีแล้ว ดีกว่าจอย
อุ้ยอ้วนปะนะตั้งแต่ก็มาว่ากันอ้วน อ้อมบักหอยกับแซ่บบักม่วงกับแซ่บอัน โอ้ย หมุกเลยเหรอ มันหน่วยใหญ่โพดมันก็เลยต่อยก้นบ่ได้ต่อยก้นยาก เลยบ่อยากต่อยก้นมัน อืม อืม
อืม
อืม แซ่บ
มะเขือเทศ โอ้ยอิ่มละ อ้วนปะน้ำจุ
อืม ผู้ใดอยากรู้หยังมีข้อสงสัยหยังสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ food truck หรือว่าเกี่ยวกับหยังก็คือสอบถามได้ตลอด พี่สิเว้าหยังคำนี้ล่ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ เจิมหวดกับหม้อนึ่งวันแรกค่ะทุกคน นานๆจะได้นึ่งกินที เดี๋ยวจะพาไปทำอ่อมหอยนะคะทุกคน แรกก็ไปเก็บผักอีตู่ก่อน เก็บผักอีตู่มาล้างไว้ถ้าอ่อมใส่อ่อมหอยนะคะทุกคน ล้างให้สะอาดนะคะ ขี้ดินเยอะ แล้วก็ไปเก็บยอดบักอือต่อเลยค่ะทุกคน เก็บยอดบักอือมาไว้ใส่อ่อมบักหอย แล้วก็จะได้ไปลอกไปลอกคราบมันออกอีก แล้วก็ล้างให้สะอาดอีก กว่าจะได้กินทุกคน อ่อมบักหอยกินยากกินแค้น แล้วก็เห็นบักหอยบอกทุกคน หอยหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่เป็นตาย้านคักเบิ่งแหน่ ไปเก็บบักพริกมาใส่ตำข้าวเบียร์ก่อนบัดนี้ ตำข้าวเบียร์จุ๋มกะจะมีประมาณแบบว่าตะไคร้กระเทียม กับบักพริกตำใส่กันตำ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  แล้วก็สิมีผักกะแยงเนาะค่ะ ผักกะแยง แล้วก็หอมเปรย์ไว้แต่ใส่ตำบักหุ่ง แล้วก็ไปเราไปล้างหอยเลยค่ะ ล้างหอยให้สะอาดเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่ามันสะอาด แล้วก็ไปลงหม้อ ตักค้างน้ำให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาลงหม้อ อืม ลงหม้อแล้วก็เอาเครื่องปรุงลงเลยค่ะบัดนี้ ข้าวเบียร์นั่นล่ะ เครื่องปรุงข้าวเบียร์ ตักข้าวเบียร์ที่เราตำไว้ใส่แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปค่ะบัดนี้ ใส่ตามใจชอบ หลายๆใส่หลายนัวหลาย ผงชูรสบัดนี้ ใส่ลงไปขาวหมดแล้วบัดนี้ โอ้ย กินได้แล้วบัดนี้ แซ่บแซ่บ